วันนี้คุณลีซอจะได้ยิงปืนอะไรบ้างครับ
ครับผม ผมอยากยิงทุกแบบเลย
เดี๋ยวให้ยิงหมดเนี่ยเลยครับ
ที่ผมบอกพี่ผมผมชอบมากตอนนี้ผมบ้ามาก เฮ้ยผมอยากเป็นคนในสนามบอลเนี้ยอาจารย์ก็เลยให้เล่นกองหน้า จริงแล้วผมอยากเป็นประตูใส่หมวกใส่ชุดไม่เหมือนคนอื่นนะพี่ <laughs> รู้สึกว่ามันเท่
อืม จริง จริงป่ะ
มันไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดัง วันนี้ผมไม่นัดกับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะ เรียกว่าตัวท็อปเลยฮะ คนนี้เท่มาก ๆ ด้วยครับ เจ้าของฉายาเจ้าชายมังกรไฟ แน่นอนจะต้องเป็นคุณลีซอ-ธีรเทพ วิโนทัยนั่นเองฮะ ตอนนี้แขวนสตั๊ดเลิกเตะฟุตบอลเรียบร้อยแล้วฮะ ก็เลยมีเวลามาเจอกับเราในรายการครับ และเรามาอยู่กันที่สนามยิงปืนบางบัวทองแห่งนี้ เราจะมาดูกันว่านอกจากยิงประตูในสนามแม่นแล้ว ยิงปืนแม่นด้วยหรือเปล่าครับ อยากรู้ก็ตามมาครับ คุณลีซอรออยู่ สวัสดีครับ เจอแล้วลีซอ
สวัสดีพี่แมทครับสวัสดีครับพี่
ชีวิตในช่วงนี้ครับ เลิกเล่นบอลแล้วนะฮะก็ยังเล่นกีฬาหลายประเภทเลย
ครับพี่ กีฬา เยอะเลยพี่
เจ็ตสกีวิ่งบ้างทำอะไรอีกครับ
ใช่มีไปตีกอล์ฟก็มีไปลองแบบฝึกให้เขาสอนกอล์ฟอะไรเงี้ยใช่ครับเพราะว่าตอนที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพเนี่ยคือทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะมันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บอะไรเงี้ยด้วยก็เลยไม่ได้ทำเลยครับ
ครับ จริงป่ะ โอ้โห ใช่ไหมฮะ เออเออ ก็เล่นแต่บอลอย่างเดียว ตอนนี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในกีฬาอื่นๆเลย
ใช่ เอาทุกอย่างเลย
อะไรคือยากสุดครับตอนนี้
ตอนนี้ฮะกอล์ฟฮะ
กอล์ฟน่าจะยากนะ
กอล์ฟยากครับมัน
กอล์ฟยากอยู่แล้วมัน
body อะไรเงี้ยมันการ
อ่าฮะ
twist การ turn อะไรต่างๆแบบมันค่อนข้างจะหลายอย่าง
ครับแข่งเจ็ตสกีด้วยขี่เจ็ตสกีด้วย
เราได้ เจ็ตสกีเนี่ยไปขี่มา ผมว่าชอบกีฬาทางน้ำอยู่แล้วประมาณนึง
ครับ
คือถามว่าอันตรายก็อันตรายแต่ว่ามันมีปัญหาอะไรมันเราลงน้ำได้เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเป็นความเร็วซึ่งเราชอบ
อืม
ผมชอบรถชอบอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเจ็ตสกีก็น่าลองอะไรเงี้ย
สุดๆครับ ส่วนยิงปืนครับ เป็นคนชอบยิงปืนอยู่แล้วเหรอ
นี่ ผมเป็นคนบ้าดูหนังพวกแบบนี้ฮะ
อ๋อเหรอ
พวก military พวกไปลุยพวกอะไรเงี้ย
จริงป่ะ
หนังพวก
จอห์นวิกเหรอ
ปล้นจีบอะไรจอห์นวิกหรือว่า Fast Furious หรือแบบที่เป็นปืนเกี่ยวกับปืนนะพี่ พวกเกี่ยวหนังทหารอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบผมอินมาก
อ๋อเหรอ รู้รู้เรื่องปืนเยอะเหรอ
ไม่รู้พี่แต่แค่ชอบอะไรพวกนี้ก็เลยคิดว่าวันนี้ถ้ามีโอกาสผมก็เลยอยากมา
ไม่รู้แต่ว่าชอบชอบดู อยากจะจัดเลยนะครับวันนี้ปืนที่อยู่ข้างหลังเรานะครับผมเขาเรียกว่าปืนอะไรครับ
ใช่ใช่ครับ นี่ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
รู้เหมือนกันที่ถามคน
ต้องเอาคำคนที่รู้ดีกว่าพี่
ถามมืออาชีพดีกว่าครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มืออาชีพสวัสดีครับพี่
ครับผมนี่เลยฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณซันครับแนะนำตัวได้เลย
ครับ สวัสดีครับ ก็ผมชื่อซันนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นเอ่อเจ้าของสนามกีฬายิงปืนบางบัวทอง
ครับผม
แล้วก็เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติด้วย
อ๋อทีมชาติด้วยโห
อ่าโอเค
ครับ
สุดยอดเลย
ใช่
ยิงชาติยิงยิงประเภทไหนครับ
เอ่อปืนลูกซองด้วยครับ แล้วก็เป็นปืนสั้นสากลที่ไปแข่งพวกซีเกมเอเชียนเกมอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
อ๋อครับ
ใช่
โอเคเลยมันเลยครับ
ผม แจ๋วเลย
อาจจะอาจจะเคยเจอกันตอนแบบ
เคยเจอกันไหม
เคยไหมพี่
ตอนไปแข่งพวกซีเกมอะไรอย่าง
อ่า
อ๋อเห
เงี้ยครับ
บ้างเนาะ
รอ
ใช่ เพราะว่าผมผมก็ติดทีมชาติตั้งแต่อายุประมาณสิบแปดเหมือนกัน
ใช่ไหมพี่เราจะได้เจอกันอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาอะไรเงี้ย
ใช่สิบสิบกว่าปีแล้ว <laughs> ประมาณนั้นครับใช่
ใช่อาจจะวนๆเจอกัน
วันวันนี้เอามาให้ดูสองตัวครับ
ครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นปืนสั้น ปืนพกสั้นนะครับ
ครับ
อืม
เป็นยี่ห้อ Sig Sauer เอ่อรุ่นเอ็กซ์
อืม
ไฟว์ Legion ครับ
ครับผม
ครับ
เอ่ออันดับแรกเลยเวลาเราจับขึ้นมาปุ๊บเราจะเคลียร์ปืนก่อนว่าข้างในไม่มี
ครับ
magazine แล้วก็ลองดึงสไลด์ดูว่าไม่มีกระสุนค้างอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ครับผม
ปลอดภัยโอเคครับ
ปลอดภัยไว้ก่อน
อ่าอย่างตัวนี้พอเราหยิบขึ้นมาปุ๊บปลด
ครับ
magazine ดูก่อน
อือหือ
ครับว่ามีลูกไหมครับผม
อ่าไม่มีกระสุนนะครับใช่แล้วก็ลองดึงเคลียร์
อือหือ
ครับ
อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จะเปิดค้างเอาไว้อย่างงี้เพื่อให้คนอื่นรู้ด้วยว่าเฮ้ยปืนมันมัน
อืม
อืม
เคลียร์แล้วอ่ะ
มันปลอดภัยอยู่เพราะว่าถ้าสมมติว่าปืนตัวเนี้ยครับถ้ามันปิดอยู่อย่างเงี้ยคนอื่นมาเห็นไม่รู้ว่าข้างในมันมีลูกหรือเปล่า
เราไม่รู้ ครับ
ครับ
บางคนหยิบมาปุ๊บเหนี่ยวไกลั่นได้เลยอะไรอย่างงี้อ่ะถ้าเราเปิดไว้อย่างงี้ทุกคนรู้ว่ามันปลอดภัย
อืม โอเคครับ
อืมดีครับ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น magazine ของตัวนี้
จะยิงลูกปืนขนาดไหนครับแต่ละแต่ละตัว
อันนี้จะใช้กระสุนขนาด เก้า มม ครับเป็นขนาดแบบทั่วๆไปเลย
มอมอนะ ครับ
มาตรฐานเลยครับของปืนสั้นแล้วก็ตัวนี้ใช้ลูกกระสุนไรเฟิลขนาด
ครับ
สามร้อย blackout ครับ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นกระสุนที่ที่เข้ามาใหม่อยู่เหมือนกันครับ
ยาวๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่เป็นกระสุน
พี่ไปทิวรู้รู้อะไรพวกนี้บ้างไหมครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
เป็นกระสุนไรเฟิลอย่าง
ไม่ค่อย
ปืนเลย
นี้เลย
รู้เป็นอย่างนี้
ไม่ได้ติดตามเท่าไหร่แต่ดูแล้วมันก็เป็นลูกปืนที่ใหญ่นะลูกปืนที่ใหญ่นะ
ลูกปืนที่ใหญ่นะ
แล้วก็ดูแล้วก็อันตรายมาก
เดี๋ยว
อันตราย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ลองยิงตัวนี้นี่แหละครับสามร้อย
เหรอมันเป็น
ครับผม
blackout
ปืนเอ่อ semi-auto หรือเปล่าฮะ
semi-auto ครับ
auto ใช่ไหมฮะ
ต้อง
semi-auto ก็คือเอ่อมันจะทำงานตาม
กดเอง
นิ้วของเราก็คือเราเหนี่ยวไกหนึ่งครั้งออกหนึ่งนัดก็ต้องปล่อยปล่อยไกแล้วก็เหนี่ยวเข้ามาใหม่
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกในเกมหรือในหนังต่างประเทศนะครับที่เป็น full auto ก็คือกดค้างแล้วมันก็จะออกหมดเลย
มันดื้ออย่างนี้เลยฮะ
อืมเอ่อประชาชนทั่วไปคือสามารถซื้อปืนมาแบบนี้มาครองเป็นของตัวเองได้เหรอ
ได้ครับ
ต้องต้องขอใบอนุญาตยังไงฮะ
ต้องมีใบอนุญาตเออครับ
เอ่อต้องขออนุญาตจากอำเภอหรือว่าที่ตามทะเบียนบ้านที่เราอยู่อะครับถ้ากรุงเทพก็จะก็จะขอที่ที่ตัวกรมการปกครอง
อ่าอ่าครับผมครับ แต่มันพก
ใช่
ไปข้างนอกไม่ได้ถูกไหมพี่อืม
พกไม่ได้ครับ ปืนเนี่ยประชาชนสามารถมีไว้เพื่อป้องกันตัวและป้องกันทรัพย์สินที่บ้านเท่านั้น
ทรัพย์สินอืม ครับ
ครับอ
เออแต่
อืม
ืม
ว่าถ้าถ้าอย่างในสนามเราเนี่ยเป็นการฝึกซ้อมยิงเพื่อการกีฬาใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะแนะนำให้คนที่จะเอาปืนเข้ามาครับ
ครับ
ก็จะเอามาแต่ปืนเปล่า
อือหือ
อืม
ๆคือไม่มีกระสุนมาไม่ต้องเอากระสุนมาแ
ครับ
อ๋อ
ล้วก็มาซื้อกระสุน
ที่นี่
ใช้ซ้อมที่นี่เสร็จแล้วก็เอาปืนเปล่าๆเนี่ยกลับบ้านไปมีกระสุนอยู่ที่บ้านทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราดันเจอแบบด่านหรือว่าอะไรระหว่างทางที่เขาตรวจแล้วเจอปืนเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับครับ
มันมันก็มันก็ผิดกฎหมายระดับหนึ่งว่าเออเราอะพกพาไปที่สาธารณะแต่ว่าเจตนาในการที่จะก่อเหตุมันมันไม่มีมันก็จะโ
ครับ อืม
ถ้าไม่มีลูกปืนด้วยมันก็
ทษจะลดลงใช่ครับ
ผมผมเคยโดนนะครับพี่ทีเหมือนกันใช่ผมปืนบีบีกัน
เหรอ อ่าฮะ
ไปไว้ในรถตำรวจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโวยวายเลยเฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ยพี่ใจเย็นใจเย็นบีบีกันพี่ผมไปเล่นมาพี่ดูก่อน
แล้วตำรวจเจอ <laughs> อยากยิงอะไรครับอยากยิงอะไร
ไม่รู้ผมผมอยากยิงทุกแบบเลย
เดี๋ยวให้ยิงหมดเนี่ยเลยครับ
อยากยิงหมดนี่เลยนะ
ทั้งสั้นยาวอะไรเงี้ยคือผมที่ผมบอกพี่ผมผมชอบมากตอนนี้ผมบ้ามาก
เหรอจอห์นวิกจอห์นวิกก็ใช้ปืนอะไรฮะจอห์นวิกใช้ปืนอะไร
จอห์นวิกก็มีหลายตัวครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นจะเป็นปืนพวกซิกเงี้ยครับจะมีซิก
หลายตัวใช่ไหม
เอ็ม พี เอ็กซ์ อยู่ตัวหนึ่งที่ที่ใช้เป็นกระสุน
ใช่
เก้า มม
ครับ
ถ้าถ้าเป็นภาคก่อนหน้านี้ครับที่ตัวยาวๆ
อืม
อ่ะเอาเป็นว่า
ยอดเยี่ยม
เดี๋ยวเราไปลองยิง
ลองมียิงกันได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ไปฮะ
นอกนี้เลยครับเราต้องทำอะไรก่อนก่อนยิงครับ
เดี๋ยวเราไปเลือกว่าจะยิงตัวไหนอะไรบ้างครับแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปยิงได้เลย
จัดเลยโอเคครับผม
เดี๋ยวครับผม ไปฮะ
มา นี่คือความน่าเบื่อของการเอานักกีฬาอาชีพมาออกรายการเรานะฮะฝึกแป๊บเดียวเก่งเลย
เป็นไงบ้างครับ
สนั่น
โอเคครับเราอยู่ในสนามซ้อมยิงปืนแล้วฮะคุณสารครับแนะนำต่อได้เลย
ครับผม
ครับอันดับแรกเลยครับหยิบปืนขึ้นมาปุ๊บดึงสไลด์
ครับ
ครับ
เคลียร์ก่อนดูว่าไม่มีลูกเอ่อเวลาอยู่ในสนามนะครับ
เช็คอีกรอบ
แนวปืนเนี่ยเราจะหันไปทางเป้าอย่างเดียวหันไปด้านหน้าอย่างเดียวเราจะ
ไม่ต้องวางแบบนี้
ครับผม
ไม่หันหันออกมาข้างหลังเลย
ไม่ว่าจะมีกระสุนหรือไม่
ใช่ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีก็ตามถ้าเวลาเราจะจับยังไม่จับปืนนะครับเราจะเปิดอย่างเงี้ยค้างไว้ตลอดเลยเ
ครับ
ครับ
พราะถ้าเราปิดเนี่ยอย่างที่บอกว่าคนอื่นไม่รู้ว่ามีกระสุนอยู่หรือเปล่าใช่แล้วเราก็จะใส่กระสุนแค่เวลาเราจะยิงยิงเสร็จเราก็เคลียร์ปืนแล้วก็วางไว้อย่างนี้ทุกครั้ง
คนจะไม่รู้ ครับ อืม ครับ
วิธีการยิงเนี่ยก็คือเราจะใช้มือข้างที่ถนัดอะครับจับจับกริปปืนเข้าไปก่อน
ครับ
นิ้วชี้เราจะเอาไว้ใช้เหนี่ยวไก
ครับ
อือ
นะครับแล้วก็สามนิ้วนี้เราจะกำปืนเข้าไปอย่างนี้
ครับ ครับ
มือมือข้างไม่ถนัดอะครับ ก็จะประคองไว้อย่างนี้จับสองมือ
ประคอง ครับ
ถ้ายืนถ้ายืนเนี่ยถ้าเรายืนแบบเอ่อเบสิกง่ายๆก่อนเลยคือเราจะยืนตรงๆเลยครับกางขากว้างประมาณเท่าหัวไหล่เดี๋ยวจะให้ลองดูนะครับแล้วก็ยกขึ้นไปทาบที่เป้าอย่างนี้ถ้ามือจะอยู่ประมาณนี้ครับจะไม่ได้ไม่ต้องตึงมาก
ครับ
ไม่ตึงนะ
ไม่ต้องหย่อนมากอยู่กลางๆประมาณนี้ใช่
อย่าธรรมดานะรีแลกซ์
ครับ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือวิธีการเล็งครับปืนเกือบทุกกระบอกเลยถ้าเป็นปืนพกอ่ะจะมีศูนย์หน้าตัวนี้เรียกว่าศูนย์หน้าตัวนี้เรียกว่าศูนย์หลังนะ
อือฮึ
ครับ
ครับศูนย์หน้าเนี่ยจะเป็นจะเป็นแท่งขึ้นมาเหมือนตัว ไอ
ครับ
ศูนย์หลังจะมีร่องเข้าไปเหมือนเหมือนตัว
อืม
U ครับ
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 เรามองผ่านศูนย์หลังตัว U เนี่ยให้เห็นศูนย์หน้าเข้ามาแทรก
ให้เห็นอื
อ่า
U กับ I รวมกันเป็น
ม
W ครับ
ให้มันให้มันเสมอกันเหรอฮะ
W ก็คือใช่ข้างบนเสมอกันซ้ายขวาเท่ากันไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง
โอเค
พอเราได้ตัว W เสร็จแล้วเราไปทาบที่เป้า
เป้า
ตรงกลางวงดำเลย
ครับ
ครับผม
กระสุนเนี่ยจะออกไป ยอดของ
ยอดของตัวไอ
ตัวตัวตัวศูนย์หน้าใช่ครับ
อืม
โอเค
ก็ดีนะครับ
ขั้นตอนต่อไปคือหลังจากเล็งเสร็จแล้วครับเราจะใช้นิ้วชี้ในการลั่นไก
ครับ
นิ้วชี้ในการลั่นไกเนี่ยเราจะแตะตัวนี้ครับแล้วก็ลากเข้ามาช้าๆเนี่ย
อืม
ถ้ามีกระสุนมันจะปั้งออกไปแล้วครับอันนี้ก็คือ
อือฮึ
มันจะมีเสียงแชะเบาๆ
อืม ไปละอืม
ครับ
ใช่
ใส่กระสุนแล้วนะฮะวันนี้ เราจะมาวัดกันใครแม่นกว่า
ได้ ครับผม
ยิงประตู
กับยิงปืน
หรือว่ายิงปืนโอ้เราปิดแล้วไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินเลยพี่
เออมันเงียบจริง ตอนนี้ลอง โอเคศึกใหญ่
ครับผม
คนละสิบนัด
ใช่เมื่อกี้เราวอร์มนะพี่นะ
วอร์มดีวอร์มมาดี
ซ้อมยิงซ้อมยิง
วอร์มมาดีวอร์มมาไม่ค่อยมั่นใจเลย <laughs> ยังไงยิ่งยิงยิ่งแย่
<laughs> มีหลุดไปสี่ไปสอง ครับผมคราวนี้สิบนัดเลย
โอเคเต็มร้อยคะแนน
เต็มร้อยคะแนนครับ
ใครจะเป็นแชมป์ของวันนี้ครับใครใครไปก่อนใครไปก่อน
ใช่ครับผม ผมบอกก็ได้อะ
ให้เกียรติเออให้เกียรติให้เกียรติแขกรับเชิญจริง
มันมันจะมีมันจะมีเหมือนคนแช่งอยู่ข้างหลังนิดนึงนะ
ใช่มีแบบ มีคนกดดันอยู่ข้างหลัง
Three, two, one, go!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the young.
จบแล้วเหรอครับ
อ่ะ
จบแล้วครับผม
จบแล้วครับ
หมดแล้วครับ
ไม่ไหวว่าลีซอร์คุณ นี่คือ นี่คือความน่าเบื่อของการเอานักกีฬาอาชีพมาออกรายการเรานะฮะกลับมาฝึกแป๊บเดียวเก่งเลย โอ้โห
เฮ้ยมีตรงกลางนะพี่
อืม
เอ่อสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อันนี้ละอันนี้ละอันนี้ละอันนี้อันนี้
อ้าวไม่ใช่ไม่ได้
อันนี้ดูดูเสียบ
อันนี้โอ้
เอ่อแปดสิบเก้าครับ
โอ้โห
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
เต็มร้อย
โอ้โห
เต็มร้อย
คะแนน พี่แมนดิวครับผมนำไปก่อนนะพี่
ไม่ธรรมดา นำไปยาวเลยดูแล้วแปดสิบเก้านี่หลุดสองลูกก็จบเลย
Try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
กดได้ข้างเดียว
ครับผม โอ้โห
อ่ะมาดูเป้ากันครับ
ดูเป้าคัน เฮ้ยชุดหลังก็ได้อยู่นะ
ได้ได้อยู่ครับ
ชุดหลังก็โอเค
ก่อกันเป็นกลุ่มเลยเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเอ่อเจ็ด
เอาไม่ต้องนับไม่เป็นไรครับ
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
โอเค สรุปผลนะครับของ Six Hour เก้า มม ครับคุณลีซอแปดสิบเก้า
ครับ
แปดสิบเก้าครับ
คะแนนผมเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
คะแนนนะครับนี่ถือว่าเป็นปืนเด็กและปืนเล็กไม่เอาไม่
เจ็ดสิบเจ็ด
ไม่ถนัดไม่ถนัดเลยนะ
เอา เราต้องแบบว่าแมนแมนอ่ะปืนใหญ่หน่อยนี่ไหมครับ
แมนแมน
มีครับ
ขอแก้ตัว
นี่เดี๋ยวไปแก้ตัวตรงนู้นครับผม
ป่ะ
They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
เราเริ่มด้วยปืนอะไรครับคุณซัน
อันนี้เป็นปืนเอ่อ ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ ลูกกระสุนขนาดจุดสามร้อย
เอ็ม ซีเอ็กซ์
แบ็คเอาท์ครับ
อืม
อืม
กี่บาทครับพี่
ปืนสี่แสนครับ
ปืนสี่แสน
ใช่กระสุนนัดละประมาณประมาณร้อยหนึ่ง
รถคันหนึ่ง
ประมาณ
โอ้โ
ประ
ร้อย
ห
มาณร้อยหนึ่ง
วันนี้เราก็ยิงคนละร้อยนัดโอเคก็กำลังมันเลย
ครับผม คนร้อยนะ เราขออนุญาตพี่ซันละ
เวลายิงปืนยาวเนี่ยเราจะยืนเอ่อเฉียง สี่สิบห้า องศาไปทางนี้ครับ แล้วเราก็ใช้พานท้ายตัวนี้ครับมาครับเข้ามาที่ที่ที่หัวไหล่ที่บ่า
ครับ ครับผม
แล้วก็เอาแก้มวางมันนี้
อ่าครับผม
ตาเราตาขวาเราจะมองเข้าไปผ่านตัวจอเนี่ยครับแล้วเห็นจุดสีเขียวขึ้นมาแล้วเราก็จะยิงอย่างภาพประมาณอย่างนี้ได้เลยครับ
ครับผม ครับ
อ่ะลองดูครับ
There is no potion, you're not just chosen.
พร้อมนะ
It takes devotion to stay composed.
ว้าว
โหสะเทือนเลยอะปาก
ว้าว
ยิงต่อได้เลยครับ
There ain't no time to fall, try to live, get it all. You got one life to ball, thinking big, not just small. Cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get
เป็นไงบ้างครับ
สนั่น ดีๆฮะดีดี
already stand out, starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking.
แรงไหมครับไม่แรง
ก็
ตึงๆ
รู้ว่าแรงลีซอได้มาฝึกยิงปืนแล้วที่อย่างที่ต้องการครับเป็นไงบ้างวันนี้
ครับ สนุกมากครับสนุกมากชอบครับแต่
นะ มันนะปืนปืนสั้นปืนยาวก็เออ
อ่าทัศนยาวใช่ครับพอมาเนี้ยมันก็มีเสียงมีอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ ป้องกันอะไรเงี้ยแบบใส่อะไรเงี้ยด้วยครับ
เออมันจะต้องเน้นในเรื่องของของ safety นะ
safety ครับ
ก็ปืนปืนมันจะค่อนข้างอันตรายกว่าด้วยมันก็ต้องใช้เอ่อความปลอดภัยสูงกว่าครับ
คุณซันบ้างนะครับ ครับผม
ใช่จะแบบเล่นๆไม่ได้แล้ว
ครับผม ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอันตราย
เออนี่คือจริงจังครับ
อันตรายครับผม
ครับ
อันตรายจริงครับผมแต่ว่าถือเป็นกีฬาที่สนุกเลยทีเดียวครับ
ครับผม สนุกครับ
ใครที่อยากจะมาฝึกยิงปืนแบบนี้ครับต้องมาที่ไหนครับคุณซัน
มาได้ที่สนามยิงปืนบางบัวทองได้เลยครับเปิด
ครับผม
หยุดทุกวันจันทร์ครับ
อ่ามี Facebook มี
อยู่ตรงจันทร์
Instagram อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่าเข้าไป search แล้วก็ไป
ใช่ครับมี Facebook ครับ
เข้าไปได้เลย
ติดตามกันได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับขอไปนั่งพักคุยสักเล็กน้อยแล้วกัน
ครับ
ได้ครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ
แมตช์ที่ประทับใจคือ
ทัวร์นาเมนต์ซีเกมครับซึ่งทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยมันมันเหมือนกับมีทุกรสชาติในทัวร์นาเมนต์ครับ
มีช่วงหนึ่งที่เคยปรึกษาคุณพ่อแล้วก็อยากจะเลิกเตะบอลเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วร่างกายผมมันไม่ได้เท่าพี่ๆเขาครับแล้วผมต้องซ้อมเท่าพี่เขาเพื่อจะไปแข่งฟุตบอลโลกครับพี่
อืมอืม โอ้น่าจะเหนื่อยมากนะ
ไม่ไม่ไม่อยากเล่นแล้วว่าทีมชาติอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยเล่นคราวหลังแล้วกันอะไรเงี้ย
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tat.
คุยถึงเส้นทางการเตะบอลในชีวิตของคุณลีซอครับเริ่มยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คุณพ่อเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาแล้วก็เขาก็อยากให้ผมมาเล่นกีฬาแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าผมชอบอะไรก็เลยให้ไปเรียนเทนนิสก่อนแล้วจากนั้นก็ไปสอบเข้าที่กรุงเทพคริสเตียนก็เลย
ครับ อืม
เลยได้มีโอกาสที่จะแบบว่าตามคุณพ่อไปสนามฟุตบอล
อืม
ไปดูฟุตบอล
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าชอบฟุตบอลมากกว่า
ชอบมากกว่า
ผมรู้สึกว่ามัน มันสนุกกว่ามัน entertain เฮ้ยผมอยากเป็นคนในสนามบอลเนี้ย
ชอบบรรยากาศแบบนั้นนะ
ให้ทุกคนเขาเชียร์เราใช่ใช่ครับ
ก็เลยหยุดเล่นเทนนิสเลย
ก็เลยพอเรียนจบคอร์สปีหนึ่งฮะก็ไม่ไม่เล่นอีกแล้วก็เข้า
ขอพ่อไปเตะบอลแทน
บอลเลยใช่แล้วก็มีจุดเปลี่ยนคือผมช่วงที่ดูฟุตบอลเนี่ยก็เหมือนเอาเอาลูกเทนนิสมาเตะระหว่างเรียนเทนนิสนะ
อ่าฮะ <laughs> ครับ
มาเตะมาเดาะมาอะไรเงี้ยคุณพ่อเลยบอกว่าอยากเล่นฟุตบอลไหมอะไรเงี้ยบอกอยากเล่นเขาก็เลยโอเคก็เลยเข้ากรุงเทพคริสเตียนได้ก็ เหมือนเข้าไปเล่นทีมโรงเรียนเหมือนว่าไปเล่นบอลหน้าหน้าห้องพละไอ้ครูก็เห็นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยชักชวนเข้าทีมแต่ว่าก็คือยังไม่ได้แข่งเลยแค่ไปแบบเข้าไปซ้อมกับทีมเพราะเราเด็กมากอะไรเงี้ย
อืม
อาจารย์ก็เลยให้เล่นกองหน้า
อ
แต่จริงๆแล้วผืมมาอยากเป็นประตูเพราะผมมาอยากใส่ถุงมืออยากใส่หมวกอยากชุดไม่เหมือนคนอื่นนะพี่
ม จริง <laughs> จริงป่ะชอบดูการ์ตูนอย่างนี้เหรอ
ใช่
<laughs> มันดูเท่
ใช่ฮะรู้สึกว่ามันเท่มันไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจารย์ให้เล่นกองหน้าก็เลยเล่นกองหน้าตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็คือชอบฟุตบอลก็คือเล่นแต่ฟุตบอลเลยอะไรเงี้ย
อ่า อืม ครับ ฟุตบอลมายาวๆเลยนะโอ้โห
ใช่ครับยาวเลยโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะเริ่มแบบเริ่มเข้ามาทีมชาติ
อืม
ตอนอายุสิบสี่อย่างเงี้ยเข้า ยู สิบเจ็ด ผมต้องไปชิงแชมป์โลกที่นิวซีแลนด์ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมข้ามรุ่นมาแบกรุ่นมาสาม สามปีแล้วผมก็เข้าไปคัดกับเขาอะไรเงี้ย
โอเค
แล้วผมก็คิดว่าเอ้ยผมก็อยากแค่ลองเฉยๆดูว่าเราศักยภาพถึงไหนอะไรเงี้ยแต่
ดันติดเลยตอนนี้สิบสี่
แต่ผมไม่ได้คิดว่าจะติดผมแค่อยากจะดูคุยกับคุณพ่อว่าไปลองคัดดูแล้วกันดูที่ว่าเราขนาดไหนอะไรเงี้ยก็พอไปคัดก็เหมือนโค้ชเขาก็เหมือนชอบเห็นแววอะไรเงี้ย คือตอนแล้วตอนนั้นคือคุณพ่อผมเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาที่ เหมือนอาวุโสอยู่ในวงการกีฬาก็จะมีกระแสแบบเด็กเส้นอะไรเงี้ยว่าผมแบบเป็นเด็กเส้นคุณพ่อรู้จักกับโค้ชนี่นั่นนะ
อ่าอ่า ครับทั้งทั้งนี้ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวคุณพ่อต้องแบบว่าคุณพ่อต้องเดินไปกับโค้ชบอกว่า พี่ถ้าลูกผมมันไม่ดีจริงๆพี่ไม่ต้องเอานะอะไรเงี้ยอย่าแบบเพราะว่าอะไรเงี้ยเขาเออพี่ไม่ต้องเกรงใจเลยอะไรเงี้ยซึ่งทางเขาบอกเขาชอบเขาเห็นแววก็เลยติดไปอะไรเงี้ย
อือหือ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจอะไรนะ ฉายาเจ้าชายมังกรไฟนี่มาตอนไหนฮะ
อันนั้นตอนผมกลับมาจากอังกฤษมาอยู่ที่เมืองไทยครับเริ่มกลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพเต็มตัวก็คือที่เมืองไทยที่ บี ซี เทโร
อือหือ
บี ซี เทโรเนี่ยเขามีเหมือนสัญลักษณ์ของทีมเป็นมังกรฮะผมก็อยู่ที่ที่นี่มานาน
ครับ
ตอนแรกก็อยู่หลายปี สี่ห้า ปีแล้วก็ย้ายออกไปผมกลับมาอยู่ที่เทโรเนี่ยสามรอบพี่
ครับ
แล้วก็เริ่มที่นี่แล้วก็จบที่นี่ก็เลยเหมือนได้เขาก็ตั้งฉายาให้เป็นเจ้าชายมังกร
นี่ สุดยอดสุดยอดแมตช์ที่ประทับใจคือ
อะไรเงี้ยครับใช่ โอ้ก็มีหลายนัดนะครับแต่ถ้าประทับใจจริงก็มีทัวร์นาเมนต์ซีเกมครับที่ฟิลิปปินส์ครับที่นัดชิงเนี่ยผมชนะเวียดนาม สามศูนย์ แล้วผมยิงแฮตทริก ซึ่งทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยมันมันเหมือนกับมีทุกรสชาติในทัวร์นาเมนต์ฮะช่วงแรกผมเป็นความหวังของทีมในการเล่นศูนย์หน้าต้องยิงประตูแต่ว่าในช่วงแบ่งกลุ่มที่เล่นสามนัดแรกเนี่ยผมยิงประตูไม่ได้เลย
ครับ
ทุกคนก็จะแบบว่าเฮ้ยแบบเป็นความหวังของทีมทำไมทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งผมก็เครียดโทรมาหาคุณพ่อเขาบอกว่าโหเครียดมากตอนนี้โดนกระแสโจมตีเยอะ
เกิดอะไรขึ้น เออ อือ
ร้องไห้ช่วงนั้นฮะเพราะเราเราเข้ารอบก็จริงแต่ว่าผลงานผมไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
ครับ
นัดต่อไปต้องเล่น นัดรอบรองเจออินโดนีเซียพอได้คุยคุณพ่อเสร็จคุณพ่อก็เหมือนกับให้กำลังใจอะไรเงี้ย
อือหือ
ก็ พอปรับทุกข์กับคุณพ่อเสร็จแล้วเหมือนกับปลดปล่อยความกดดันออกไปแมตช์รอบรองก็ยิงสองลูกชนะสามหนึ่งแล้วก็นัดชิงก็ไปยิงเวียดนามแฮตทริกสามลูกครับก็เป็นดาวซัลโวร่วมคือมันแบบเหมือนจากต่ำสุดกลับไปจุดสูงสุดอะไรเงี้ยครับมันเลยรู้สึกว่าเออประทับใจในทัวร์นาเมนต์นั้น
อืม ครับ แฮตทริกไปโอ้โห ครับ มีช่วงหนึ่งที่เคยปรึกษาคุณพ่อแล้วก็อยากจะเลิกเตะบอลเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับมีช่วงช่วงแรกๆที่เริ่มติด
เหรอ
ยู สิบเจ็ด เนี่ยครับ
ครับ
ผมอายุสิบสี่ซ้อมกับ รุ่นใหญ่ ยูสิบเจ็ด
อืมอืม
ผมแบกสามปี
ครับ
แล้วร่างกายผมมันไม่ได้เท่าพี่ๆเขาครับแล้วผมต้องซ้อมเท่าพี่เขาเพื่อจะไปแข่งฟุตบอลโลกครับพี่
อืมอืม โหน่าจะเหนื่อยมากนะ
ผมเหนื่อยมากผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วผมซ้อมเช้าเสร็จผมจำได้ผมโทรหาพ่อเลยบอกป๊าไม่ไม่ไหวแล้วบอกโหเหนื่อยมากเลยแบบไม่ไม่ไม่อยากเล่นแล้วอะทีมชาติอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยเล่นคราวหลังแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม นะ ครับ
คุณพ่อก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะป๊าเคารพในการตัดสินใจของซอนะแต่ว่าซอเคยบอกป๊าว่าอะไรเป้าหมายที่อยากได้คืออะไรก็เหมือนคล้ายๆทรงเดิมครับ
อืม
เราก็ทวนให้เขาฟังเขาบอกนั่นแหละถ้าตรงนี้ยังผ่านไม่ได้ปลายทางก็จะไม่มีทางถึงเลยอะไรเงี้ยโอเคอะสู้ต่อก็ได้จนก็สู้มา
ครับ
มาช่วงที่สองก็เป็นช่วงที่ทีมชาติชุดใหญ่แล้ว ตอนนั้นเล่นกับมีทีมสโมสรต่างประเทศมาตอนนั้นเรากลับมาจากอังกฤษเราก็พูดภาษาอังกฤษได้แล้วตอนนั้นฮาวเวิร์ดเว็บผู้ตัดสินที่อังกฤษครับเขาก็มาตัดสินในเกมนั้นนักเตะโบตันเนี่ยมาเตะนักเตะไทยเสร็จแล้วเหมือนมันเราเตะเราล้มล้มลงไปนอนเนี่ยเขาก็ไปด่านักเตะไทยซึ่งผมก็ฟังรู้เรื่องผมบอกเฮ้ยคุณไปด่าเขาทำไมในเมื่อคุณไปเตะเขาคุณต้องขอโทษสิอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม ฮะ
ก็เถียงๆกันแล้วฮาวเวิร์ดเว็บก็เดินมาคุยกับผมว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงพูดภาษาอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยก็คุยคุยกันแต่คนข้างนอกที่เขามองอ่ะกลายว่ามองว่าผมอ่ะไปต่อรองต่อเถียงกรรมการไปสร้างความสร้างปัญหาอะไรเงี้ย
อ้าว
ไม่มีใครถามผมพอถึงเวลาเขาออกไปให้สัมภาษณ์หลังเกมแล้วก็โจมตีผมซึ่งเป็นคนในทีม
ครับ
ผมก็เอ้าก็อยู่ด้วยกันในทีมอ่ะมีอะไรคุณก็ต้องมาถามก่อนสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆคุณไปโพ่งพูดไปอย่างนั้นนะผมเลยรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนผมทุ่มเทแบบเนี้ย
อืมอืม
แต่คนมองผมอีกแบบนึงอ่ะผมรู้สึกว่าผมเสียเวลาที่อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยผมไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อืม เออเออ
เออคุณพ่อก็แบบมันเรื่องปกติอะไรเงี้ยเราจะให้ทุกคนเขาเข้าใจเราทั้งหมดไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วอีกที
แล้วมีช่วงที่สามด้วยเหรอ
ช่วงที่สามก็ไปอยู่ที่ที่อังกฤษครับคือผมต้องเดินทางไกลอ่ะซ้อมผมอยู่ที่ Brentwood School มันจะอยู่แบบเอสเซ็กซ์นอกโซนหกแล้วคริสตัลพาเลซมาอยู่อันนี้โซนเหนือเหนือหน่อยพี่อันนี้โซนใต้คริสตัลพาเลซผมต้องนั่งรถไฟสามต่อ
เอาเหรอโอ้โห
เพื่อไปซ้อมผมออกจากโรงเรียนสี่โมงต้องไปซ้อมหกโมง
อืม
หกโมงถึงสองทุ่มผมต้องกลับมาที่เอสเซ็กซ์
กว่าจะได้นอน
อีกสองชั่วโมง
โอ้โห
อะไรเงี้ยมันก็เลยเหนื่อยมากแล้วบางทีแบบจากจาก station ไปถึงโรงเรียนเนี่ยมัน สองสาม กิโลซึ่งมันไม่มีบางทีมันดึกแล้วไม่มีรถอะพี่ผมก็ต้องเดินเงี้ยบางทีฝนตกอะไรเงี้ยอังกฤษนะครับรู้สึกท้ออะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยคุยกับคุณพ่อคุณพ่อก็บอกว่าเนี่ยเหมือนก็คุยคล้ายๆเดิมอะสุดท้ายคือต้องการไหมล่ะความสำเร็จถ้าต้องการ
อ่า ก็ต้องสู้ต่อไป
ก็ต้องสู้อะไรเงี้ย
โอ้โหสุดยอด
ก็เลยผ่านได้
แต่สุดท้ายก็มีวันที่ต้องเลิกเตะจริงๆแขวนสตั๊ดคือปีนี้เอง
ครับ ใช่ ใช่ครับพออายุมันมากขึ้นด้วยแล้วก็ งานผมมีงานนอกสนามด้วยพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันถึงจุดที่เหมือนต้องเลือก แล้วก็รู้สึกว่าแบบกลัวจะเสียโอกาสในการทำงานข้างนอกไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วฟุตบอลอ่ะพอมันอายุมากขึ้นเนี่ย มันเราต่อให้เราเล่นดีอ่ะมันเราไปไหนต่อไม่ได้แล้วพี่เพราะเราอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยงั้นเราตัดสินใจเลิกดีกว่า
ครับ
ก็ทบทวนอยู่มันสองเดือนนะพี่
อือฮึ
คือคุยกับตัวเองไม่บอกใครเลยพยายามทบทวนตัวเองทุกวันว่า
แล้ว
ความรู้สึกเรากับฟุตบอลตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
อือฮึแต่ก็มีแมตช์อำลาพิเศษให้ทีมชาตินะในในช่วงต้นปีเนี่ยที่ผ่านมา
มัน ใช่ใช่ครับโหอันนี้อันนี้ ประทับใจมากครับเหมือนเขาก็ให้เกียรติเราอะไรเงี้ยเราทุ่มเทกับทีมชาติมา
ครับ อ่า
ซึ่งเป็นแมตช์การแข่งขันจริงๆด้วยครับไม่ใช่แบบว่าจัดขึ้นมาแบบแค่มาเตะเล่นกันสนุกๆเงี้ยเป็นการแข่งขันที่ในช่วง
ครับ
FIFA Day แล้วก็มีผลการแข่งขันที่มันแบบมีผลต่อ ranking ทีมชาติไทยอะไรเงี้ยใช่ครับ
ต่อคะแนนอะไรด้วยอ่าสุดยอด
ก็รู้สึกว่าเออมันมันก็ประทับใจครับ
ครับแต่ตอนนี้คุณหยุดทุกอย่างแล้วเนี่ยหยุดหมดใช่ไหมเพราะว่า
อ่าครับผมแต่ก็
กำลังจะแต่งงานแล้ว
อ่าใช่ใช่ครับ
<laughs> คุณคบกับแฟนถึงกี่ปีนะฮะก่อน
สิบปีครับ
สิบปีน้องเฟียสใช่ไหมครับน้องเฟียส
สิบปีปีหกหกหกนี้ใช่ครับ
เจอกันที่ไหนจำได้ไหม
เจอกันที่สถานบันเทิง
จำไม่เถอะโอเคเลยนี่ไงเห็นไหม
ครับผมใช่ครับเจอเขานั่งรอเพื่อนอยู่หน้าห้องน้ำเฮ้ยพี่ แจ๋วเลยว่ะแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเข้าไปพี่อยู่โต๊ะไหนนะโอเคแล้วเดินวนมาอีกรอบนึงก็เดินเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในอีกทีนึงว่าเขามาใครบ้างอะไรเงี้ยจะไปรีบรีบไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วพอไปเจอเขาก็เลยแบบก่อนเขาจะกลับก็ขอไลน์ไว้อะไรเงี้ย
เออ อ่าโอเคมีผู้ชายเปล่า ครับดี
คุณแม่เขาเนี่ยบอกเลยว่าอย่าอย่ายุ่งกับผมเลยตั้งแต่ตอนแรกที่เขารู้ครับบอกไม่เอานะคนนี้
<laughs> จริงป่ะ เจ้าชู้แน่นอน
เจ้าชู้มากเลยอะไรเงี้ยข่าวเยอะมากแล้วผมมีโอกาสเจอคุณแม่เขาหลังจากนั้นผมก็เลยบอกว่าคุณแม่ครับคุณแม่อย่าตัดสินผมจากข่าวนะครับเขาให้ให้โอกาสได้ผมได้แบบพิสูจน์ตัวเองให้ดูหน่อยว่าผมรักลูกคุณแม่จริงๆนี่
<laughs> เฮ้ย ดีเข้าถูกทางแล้ว
เข้าถูกทางเลยครับหลังจากนั้นมาผมกลายเป็นที่รักของคุณแม่เขาเลย
สบายเลยเฮ้ยน่ารักน่ารักมี plan จะแต่งงานภายในปีนี้ไหมครับ
happy เลย สิบสองพฤศจิกายนครับ
โอเคเดี๋ยว
ที่โพธาลัยครับเชิญนะครับพี่
ว่างๆก็ไปกันนะครับทุกคน
<laughs>
วันนี้นะฮะขอบคุณลีซอมากนะครับสำหรับการพูดคุยที่สนุกเลยทีเดียวฮะได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยฮะสำหรับลีซอครับอย่าลืมติดตามนะครับรายการ
ขอบคุณครับพี่ ยินดีครับครับผม
One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังครับทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปผ่านช่อง
MONO29
แล้วเจอกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณสถานที่ของเราครับบางบัวทอง Shooting Range ครับ
ครับผม
เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ MONO ยี่สิบเก้า กันนะครับ